สวัสดีเพื่อนๆสายตกทุกท่านนะฮะเช้านี้ที่ในซอย <laughs> วันนี้นะครับผมก็มาหมายนี่นะ หมายช่อนข้างทางนะครับ ช่อนข้างทางร่องน้ำทิ้งในเมือง นะ ก็วันนี้มาลองดูนะครับหมายแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับปีหนึ่งจะมีทีนะครับก็มีเวลาสักครึ่งชั่วโมง ไปดูกันนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ก็ใช้เป็นกบยาง นะครับ เพราะถ้าหมดสักเดือนเนี่ยตกไม่ได้แล้ว นะครับสำหรับ หมายนี้นะโมกบก่อนนะ เริ่มเลย นะครับเดี๋ยวผมจะไปตีตรงนู้นก่อนเลยนะ เพราะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ คนจะมาแล้วนะ ตีเลยนะ ไม้แรกนะเดี๋ยวดูไม้แรกว่าจะโดนเลยหรือเปล่า เนี่ย มีกัดเลยนะตัวเล็กนะครับ นี่ก็ประมาณ 6:30 นะครับ เดี๋ยว 7 โมงก็ต้องเพ่นแล้วนะ <laughs> เราไปทำงานนะ อันนี้แบบว่ามาหาแต้มยามเช้า นะครับเนี่ยน้ำเนี่ยกัดแล้วนะ เรียบร้อยเป็นไง ได้แล้ว1ตัว <laughs> เดี๋ยวนะ1แต้ม อันนี้ไล่บนนะ โอ้โหเต็มๆเลยนะ กัดแบบโหดๆเต็มๆ แค่เดี๋ยวจะเอาไปให้ช่างนะครับอันนี้ประมาณสัก3 ขีดนะ ไซส์ดีเลยนะ เรียบร้อย1แต้ม นี้กบยางตีมันดีนะ <laughs> น่าจะมี3 ปีนะตัวเนี้ย คือที่นานนี่มันไม่ใช่มันไม่ได้ทนนะ <laughs> คือไม่ได้ใช้ รอดแล้วนะครับ1ตัว ดูแต้ม2 นะไอ้ที่ว่าหมาย ที่ว่าปีหนึ่งจะมีหนที มีหนหนึ่งนี่คือ ช่วงหลังจากหน้าฝนแบบนี้นะครับ น้ำในร่องเนี่ยมันจะขัง นะครับมันเป็นร่องน้ำทิ้งนะครับของซอยข้างนอกนะครับ ร่องน้ำทิ้งของถนนใหญ่เลยนะเนี่ย แล้วเดี๋ยวสักเดือนหน้าเนี่ยน้ำมันจะแห้งละ นะเมื่อน้ำแห้งมันก็จะเป็นเหมือนแบบแค่น้ำทิ้งจากหมู่บ้านลงแล้วทีนี้จะเน่าแล้ว นะครับตอนนี้มันยังไม่เน่า นะมันก็จะมีแค่ช่วงนี้นะครับ ที่ตกได้นะ <laughs> กัดจริงจังเลยนะ นี่หยอดกลับไปที่ทางที่ผมเดินมากี้นะ แต่ว่ามันน่าจะตื่นคนไปแล้วนะตรงนี้มันเป็นทางเดินเข้าออกนะครับ ของคนนะ ที่ได้ปลานี่ไม่ได้เก่งนะ คือปลามันมีอ่ะ <laughs> ปลามันมีอ่ะยังไงมันก็กัดนะ เนี่ยกัดอีกแล้วนะตัวเล็กตัวเล็ก กัดอยู่ข้างหน้าเลยนะ เดี๋ยวไล่ตรงแหนก่อนนะครับ แหนนี่คือมันค่อนข้างจะระแวงยากนะเพราะว่ามันมองไม่เห็นคนข้างบนเนี่ยขนาดใกล้ๆเนี่ย ผมว่าถ้าแบบมันมีตัวนี่มันใส่ด้วยนะ เนี่ยใกล้ๆนะถ้ามีตัวดูผมว่ามันใส่นะ เพราะว่ามันมองไม่เห็นข้างบนนะครับ ไม่ได้เก่งนะ หมายมันมีป่า <laughs> นะตกปลานี่คือผมไม่ได้ รู้สึกเลยนะว่าเก่งต้องใช้ความเก่งนะ <laughs> ว่าใช้ความแบบ ถ้าตีไปได้นะตรงนั้นมีปลาก็กินแค่นั้นนะ นี่แหละนะเสน่ห์ของสายตกนะครับก็คือว่า คือไม่ต้องเก่งหรอกตีไปให้ได้นะครับเหยื่อลงน้ำนะถ้าว่าตรงนั้นมีปลานี่มันเอานะ นั้นมีปลามันก็เอาแน่นอน อยู่ที่ใครจะตีไปได้นะครับ ตีไม่ได้มันก็เหยื่อไม่ตกน้ำอ่ะ <laughs> คิดแค่นั้นนะครับสำหรับมือใหม่นี่คืออยากลองนะครับมือใหม่ที่ไม่เคยตกปลาเลยนะครับอยากลองก็เข้าร้านเบ็ดได้เลยนะ ซื้ออุปกรณ์ที่มันตีเหยื่อได้แค่นั้นแหละ นะครับ แต่ส่วน มือใหม่นะครับสำหรับสายเหยื่อปลอมนะครับก็ลองดู นะตกอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ตกอยู่แล้วแต่ว่าไม่เคยตกเหยื่อปลอมนะครับเป็นสายแบบสายหน้าดินอะไรเงี้ย นะลองดูนะครับลองมาเดินหาปลาดู นะอาจจะพบทางที่ใช่นะเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มสายตก นะอ๋อโอ้โหไง ตี skipping กบยางนะโอ้โหนี่ไงอย่างเทพ <laughs> บ่าวลั่น <laughs> ตีลั่น <laughs> น้ำมันเตี้ยนะตีลั่น ดีไม่ฟู่ <laughs> ปิดอีก โอ้ นะติดทุกอย่างนะ ยกเว้นป่า <laughs> ตีมันดี โดดดีตีไก่หงายท้อง ติดทุกอย่างยกเว้นป่า <laughs> โลแกนเขานะ ใช่เข้าหรอกของผมนี่แหละ <laughs> นะตีมันดีนี่ก็ค่อนข้าง จะรู้จักกันนะครับ รู้จักกันในตามขอบบ่อนะ แต่ยังไม่เคยไปตกข้างทางกับเขานะครับโดยกบยางนะ เคยแต่ไปเจอตามขอบบ่อเงี้ย ตีบันดีนะ ทำกบยางตีปลาช่อน ข้างทาง ปลาช่อน หมายแบบรกๆนะสุดท้ายเจอขอบบ่อนะโล่งๆนะ บ่อปลาช่อนนะที่ปลาช่อน <laughs> ไม่ได้ใจกบเลย <laughs> หมดแล้วหมดแล้วเสียหมดแล้วเสียชื่อหมดแล้ว แทนที่จะแบบ จัดทริปหมายข้างทางนะ แต่ลุยตกปลาช่อนนะ ตอนนี้เข้าบ่อเหมาตกปลาช่อนหมดแล้ว ทีก็ดี <laughs> ที่มันดี นะ กบก็ดีนะเนี่ย3 ปีกว่าแล้วนะตัวเนี้ย <laughs> 3 กว่าด้วยนะตั้งแต่สมัยผมไปเขื่อนนะ นะ เพื่อนๆลองไป ย้อนเข้าไปดูนะครับในช่องนะ จะมีคลิปที่ผมไปเขื่อนนะนั่นแหละ ยังนานเลยนะแนวถ่ายทอดนะครับ ถ่ายทอดเล่าสู่กันฟัง นะแต่ตอนเนี้ยปลาไม่แดก แต่ตอนเนี้ยปลาไม่แดกแปลกใจจัง ในแหนนี่น่ามีนะหรือว่ามันออกไปข้างนอกหมดไม่รู้นะ ในแหนเดี๋ยวเข้าตอนร่มๆอะไรเงี้ย ตอนนี้แบบว่า ออกไปหากินน้ำโล่งๆนะเพราะตรงข้างนอกนู้นมันมีช่วงน้ำโล่งนะครับ แต่ว่าตรงนั้นคนเริ่มเยอะแล้วนะ เป็นลงโดนแล้วนะเห็นไหม ขาหน้าเลยนะ นี่ผมจะปล่อยวิ่งก่อนนะ จริงแล้วไม่ปล่อยวิ่งนะครับ จริงแล้วไม่ปล่อยวิ่งนะครับ <laughs> ไงบินไปเลยไหม จริงแล้วผมไม่ปล่อยวิ่งนะเห็นไหม ปล่อยวิ่งมันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะส่วนตัวนะครับอันนี้ บอกเลย คือถ้าว่ามันกัดเนี่ย บทมันจะวิ่งไปเพื่อเขมือบเนี่ยผมว่ามันยากนะสำหรับหมายแบบนี้นะครับ <coughs> บังคับจะส่ง ปลากัดจะส่งดีหรือไม่ส่งดี นะ คือถ้าพูดแบบ ยากๆหน่อยนะ ก็จะตอบว่า มันแล้วแต่จังหวะนะครับเนี่ยไอ้คำเนี่ยที่มือใหม่ไม่อยากฟังนะครับ <laughs> นึกออกไหม <laughs> มือใหม่นะครับหรือคนที่ไม่รู้นะครับเขาไม่อยากฟังคำที่ว่าแล้วแต่นะครับ <laughs> จริงปะ <laughs> ลองคิดตามผมนะ จริงนะคือตอนผมไม่รู้อ่ะ ตอนผมไม่รู้อ่ะเวลาผมถามอ่ะอยากจะถามคนนะคนที่แบบเป็นแล้วนะเราเห็นว่าเขาเป็นเก่งอะไรเงี้ย แต่เวลาถามเสร็จเขาตอบว่ามันก็แล้วแต่นะ <laughs> นึกออกปะ <laughs> รู้สึกไงอะแล้วแต่นะ บ้าจริงกูสงสัยแทบตายนะโอ้ยมีกัดมีกัดมีกัดข้างใน แหมตะกี้มันดันเกี่ยวอยู่ข้างบนนี่นะ แล้วแต่จังหวะหมายความว่าเนี่ยถ้าว่าเป็นหมายแบบเนี้ยเห็นไหม หมายเนี่ยมันรกนะครับน้ำมันตื้นขยะเพียบเลยนะครับข้างล่างนี่ก็ เยอะเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างล่างบ้างนะ กิ่งไม้นู่นนี่นั่น นะ ก็เลยจะไม่ส่งนะครับถ้าหมายแบบนี้นะส่วนตัวคือผมไม่ส่งนะครับกัดตั้มปุ๊บก็คือกอให้สายตึงปุ๊บก็สับได้เลยนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันกัดมาเนี่ย แหวกออกมาเนี่ยคือมันอ้าปากมาเต็มที่อยู่แล้วนะเพื่อจะกัดเหยื่อนะครับ ปึ้งเนี่ยคือมันติดแล้วนะผมวัดเลยนะครับ ก็ตึงวัดได้เลย นะ เพราะว่าถ้าปล่อยส่งไปอ่ะโอกาสที่จะลงไปติดนู่นติดนี่นะครับมันสูงนะครับและปลานี่มันก็คงไม่ว่ายไปกลืนไอ้พันน้ำแบบนี้นะ <laughs> น้ำแบบนี้มันก็คงแบบกัดเอาตายเลยนะทีเดียวแล้วไปกินนะจบ นะครับเราไม่ต้องส่งไปยันรังมันเพื่อให้มันไปกลืนนะประมาณนั้นนะครับ อันนั้นคือไม่ต้องส่งนะ อันนี้ขยายคำว่าแล้วแต่นะครับว่าจะส่งหรือไม่ส่ง นะครับ แต่ที่ส่งกันก็คือส่วนมากจะเป็นหมายน้ำโล่งๆนะครับหมายบ่อนะครับช่อนบ่อนะใช้เท็กซัส อะไรเงี้ย ปลาช่อนคลองที่มีน้ำค่อนข้างมีระดับ ลึกลงไป นะครับอันนี้สำหรับการส่งนะครับ ที่ส่งแบบ ตั้งใจส่งนะครับ ตั้งใจส่งแบบเป็นๆอ่ะ <laughs> จะพูดไงดีวะ บางคนก็ส่งแบบ เห็นเขาส่งกูก็ส่งอะไรเงี้ย <laughs> ส่งไปเถอะ <laughs> อันนี้คือจะเล่าแบบ จะแตกความหมายนะครับคำว่าแล้วแต่นะ เห็นไหมลองสังเกตไหม เห็นเวลาตอนใช้กระดงกระดีไม่เห็นจะส่งกันเลยนะตึงมือก็สับปังกันไปนั่นนะ เพราะว่ามันล่าวิ่งมาล่านะครับ วิ่งมาล่านี่มันค่อนข้างจะอ้าปากมาใส่เต็มที่อยู่แล้วนะครับ อ่ะประมาณนั้นนะงงไหม <laughs> พูดไปพูดมาก็งงกันเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ว่า เฮ้ยไม่ส่งไม่ได้เหรอได้แล้วแต่ไงเนี่ยมันก็จะจบไปคำว่าแล้วแต่ไงถ้าแบบผมพูดไปแล้วก็แบบมีคำถามแบบ ค้านในใจอย่างเงี้ย เฮ้ยอย่างนี้ส่งก็ได้เนี่ยก็แล้วแต่ไง รู้ปะ <laughs> ประมาณนั้นนะถามเขาแท้ๆนะเวลาเขาตอบปุ๊บเฮ้ยมันใช่เหรอครับอ้าวเอ้ย มึงจะถามไงวะ <laughs> นะ ถ้าว่าถามแล้วนี่คือถ้าเราถามคนนั้นนะครับแล้วก็เขาแบบ เขาไม่ได้แกล้งตอบนะเราก็ฟังออกนะว่าเขาตอบจริงๆนะไม่ต้องสงสัยหรอกนะ ถ้าสงสัยก็เก็บไว้ในใจนะครับแล้วไปทดลองเอา นะ พูดจบปุ๊บโอ้โหมันไม่ใช่ป่ะงาอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นเปล่านะอ้าวแล้วมึงถามทำไมวะ <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับสำหรับทริปนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับก็ถือว่ามาเดินเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยววันว่างๆนะวันหยุดนะครับมีเวลาเดี๋ยวมาเดินนะถ้าว่ามันไม่เน่าซะก่อนนะสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ